ตอนนี้เขาเดินทางมาโคกหนองนานะครับพายุเข่าเพิ่งพัดผ่านไป งาไม้หักต้นไม้หักตลอดทางเลย โอ้บ่านี่ความเสียหายแน่เห็นเลยครับ จากตรงนี้ กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินปิดตำนานเรียบร้อยครับ หมอบกระแตแล้วบ่านี่ ป้าโธ เออโล่งจอดรถเฮา
มืด
โล่งจอดรถกับพังครับ โอ้โล่งจอดรถพังเลยครับ
ทางน้ำไป
ทางน้ำกระเจ้าว่าแม่นทางน้ำเฮา เสาหักเลย งานเข่าเลยครับ ไปไปประตู กุญแจมาโอ้ มาหอดกับ ต้นตะกบหักไปเลย มาหอดกับเสียหายหลายแสนเลยครับบาดนี้ มองจอดรถเฮ็ดเบิด ห้าหมื่นกว่าครับ โอ้ เงินห้าหมื่น กระท่อมเด็ก หมื่นกว่าบาท พายุเพิ่งผ่านไปนะครับมาประมาณสิบนาที ผมเห็นคนอยู่ในบ้านโพสต์ เฟซบุ๊ก หลายคนนะครับว่า
มันไม่เหมือน
จอกอยู่รถเนี่ย เห็นปะ โอ้กระมังพัดมาติดอยู่เลย
ตัวนี้บ่แม่นบ่
เจ้าของขับรถเข้ามาแล้ว ดอกกันอยู่หน้ารถนั่นแหละ เละเทะไปเลยครับ พายุมารอบแรก อยู่ในบ้านมุ่นหลายหลังแต่แต่อยู่นี่บ่เป็นอย่างนะครับ เพิ่ง มาก่อนหน้าผมนี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเลยล่ะครับ เรียบร้อยเลย ดีนะครับรถ ตอนคนบ่อยู่
แก่อยู่ไส
กุญแจอยู่รถกุญแจรถนะถอดกุญแจรถออกมาเปิด เสาหักครับ มาหอดก็เจอข่าวบ่ดีเลย สายไฟ ขาดนะครับเนี่ย แทงน้ำปลอดภัยครับ เสาหัก ไปเลยเงินหาหมื่นครับ กระท่อมเฮา เรียบร้อยคือกัน ต้นตะกบหักไว้เลยครับ ครัวเขาบ่เป็นอย่างนะครับ กระท่อมเพิ่ง เปลี่ยนไผ่หญ้าแล้วนะครับ พับลงเลยพับไปด้านหลัง ต้นตะครบหักเบิดเลย ลมมันแบบ สงสัยจะวืดเท่าเดียวครับ ต้นชวนชม ตกแตกนะ เวลาเห็นว่าได้พังเลยนี่ เฮ้ย เงาที่หน้าตาเศร้าเลยครับ เห็นกระท่อมบังลาพังบ่ เฮ้ย
ก็
ท่อมบังลาคือพังซะ
น้ำ
ปิน ถ่ายรูปนี้ไว้นะไหม เอาไปแจ้งพยาบาล
อันนี้ นะ
โอ้ เสียหายหลายเติบครับ เหมือนเงินบ่แม่นน้อยนะครับนี่เฮ็ดตัวนี้ครับโรงจอดรถอ่ะ
พ่อจักรยานล่ะ
เบิ่งลมมันแห้งมันเปิดเลยเนาะ พูดนะมันมันมันหมูไปทางหลังเลยเป็น พึ่งบกี่นาทีผ่านไปนะครับเนี่ย โอ้ ขนาดกองฟาง เลี้ยงไว้อยู่กะ โอ้ประตู ล็อกไว้กับอยู่ครับ ตัวของน้ำเขา ขนาดกองเฟื่องเลี้ยงไว้ซื้อครับยังปีนครับ เนี่ยย่ำเนี่ยมัน ลมฝนซื่อๆใครอยู่ครับมันล่มพร้อมเนี่ยอันตราย คือเป็นเป็นแปลนให้เป็นในช่วงนี้ฮะ โอ้ยแห่งถูกแห่งยากแห่งเงินทองบ่มี
พ่อจ๋าจักรยานน้อง
จักรยานมักลาพังบ่
จักรยานลาถูกอันลกจอดรถทับ
จักรยานที่เอาก็ถือครับอยู่
มันติดอยู่ในนี่
โอ้จักรยานมักลาถือครับบ่ เดี๋ยวพ่อออกให้ลูกเดี๋ยวพ่อออกให้
ซิงซ่าที่กระพัง
ออกมาออกมาออกมามันจะทับออกมา กระท่อมบ้านหลังแรกของผมก็น้องปิน พอเฒ่าแม่เฒ่าซามาเฮ็ดซอยนะครับเพิ่งยังบ่ฮอด จักเดือนเองนี่ คือเป็นจักเดือนนะ บ่กี่เดือนนะครับ บ้านหลังแรกของผมก็ต้องปินก็
พัง
พังเรียบร้อย เสียเงินบ่แม่นน้อยเฮ็ดโอ้ พอเฒ่าแม่เฒ่าซามาเฮ็ดซอย
เสียดาย
พายุไปแค่ประมาณสิบนาทีนี่แหละมันมาสิบนาทีนี่แหละครับ เห็นคนอยู่ในบ้านโพสต์ Facebook ประมาณสิบนาทีพายุมาแค่สิบนาทีเองนะครับเนี่ย ที่สำคัญล่วงจอดรถนะ
เต้นห้อง
จ้าจ้าจ้า
อุ้ย
อันนี้เนี่ยยัง อันนั้นดอกครับนะหาหมื่น นั่นหาหมื่นเท่า
มันทำให้เว้า
เพื่อสิได้ตลาด เพื่อสิหาเงินได้ตลาด
อุ้ยอ้วนไม่เสือค่ะ
เบิ่งราวตากผ้าเหล็ก ก็ยังปลิว
โอ้นะครับขนาดเป็นเล็กนะครับเล่าตากผ้านะ มันกระเด็นออกมาข้างนอก
จอดรถคือกัน ชี้มาบังมาบังจักรยาน
โอ้ ใครตัวเฮือนเขายังยั่งอยู่ อันเฮือนหมูบลงนี่แห้งโอ้ นี่คนมองอยู่มองเศร้าละบาดนี่ มึงครับเล่าตากผ้าที่เป็นเล็กเนี่ยอยู่ฝุ่นยัง ปิวมาพี่
ลงจอดรถ ลงจอดรถเข้าบนเรือแล้วอ้วน ป้าเถอะคุณนะ
ถังน้ำอันนี้ก็เจ้าของผู้ใดครับพัดมาพี่
ป้าเสื้อผ้า อุ้ยสุดกีฬาล่ะ ไปเบิ่งจักรยาน
โอ้ต้นกล้วยหักแล้วครับทั้งหลังบ้าน เสียหายหลายแสนครับเสียหายหลายเติบครับพี่น้องครับ ออกมาลูกออกมาออกมา
มาลูกฮะมันสิทับได้อะแน่
ออกมามันบาดมันสิบาทมันสิบาทออกมาแล้วลูก
เอามาได้แล้วพี่
จักรยานที่เอาก็อยู่ใต้นี่
เอาเกิบมาให้น้อง
ดีที่ บ่แม่นจังหวะที่เขาอยู่นะ
อืม
จอดรถเนี่ยโอ้ เสาหัก บ่ขึ้นไหนบ่ขึ้นไหน
มันสิทับพอเด้อ พี่ห้ามมันลั่นลงทับพอลูกออก
บ่มีคำสิว่าครับ มาฮอดก็เจอข้าวบ่ดีเลย ใส่ทั้งแรง ทั้งเงินเจ้าของไป
แต่ว่ามันก็อันนั้นได้อยู่ดอกนะ อันนี้มันยกขึ้นเนาะ
ฮะ มัน
ได้บ่ ได้อยู่ดอกมันบ่ได้หักเสียหายอันหันมันหักเสา แต่ว่าซุ่มเล็กนั่นล่ะ
มันก็ได้มาห่างออกไม่เบิดเลย
กระท่อมเด้อ
มันได้มาห่างไม่เบิดเหรอ ครับครับครับ มักแล้วที่โอ้ มักลาจักรยานมักลาบ่ ยังได้จักรยานครับจักรยานมันทับอยู่ กระท่อมเด้อบ้านหลังแรกเขา เบิ่งปลาบักตะกบนะต้นตะกบเขา บ่มีโฮมอยู่แล้วบัดนี้
เป็นแฟนแต่บ้านบุญน่ะ มาแต่บ้านอากาศร้อนๆสิได้ไปนอนเล่นอยู่กระท่อมซั้นดอก
นอนอยู่กระท่อมเนาะ
หมดคำสิเว้าหมดแรง
หาเงินมาได้เพื่อจะได้แต่ละอันโอ้เพื่อจะได้แต่ละอัน
แนวนี้
แล้วที่ก็จะได้จักรยานจักรยานทับอยู่คุณ อ๋อเดี๋ยวผม เก็บของเคลียร์ของครับบัดนี้
อันนี้แทงน้ำไผ่นี่
ฮะ
มันมาตำเสาหัวได้นี่เนาะ
เออเบิ่งความแห้งรถพุ่นน่ะ ปิวมาใส่เสาหัวว่ากันหักบ่
ต้นกล้วยเราก็หักข้างหลัง หืออันนี้ต้นกล้วยนั่นนะสายไฟได้หั่น ตอนนี้ไปตัดออกได้
แทงน้ำผู้ใดผู้รู้ครับเนี่ย
จะปลิวมาแต่ทางใด
ปิวมาทางไสผู้บ่แม่นของไอ้ฝนบ่เนี่ย
มันบ่มีน้ำบ่มันเลยปลิวมาเนาะ
โอ้ตากกับนักพุ่นน่ะปิวมาจนใส่หัวจนงอ ล่าวเล็กเนี่ยครับขนาดเป็นเล็กเนี่ย ยังถือล่มพัดไปอยู่หุ่นได้ครับ
ตั้งอยู่พี่
ตั้งอยู่พี่ ไปผู้ใด เบิ่งความแห้งของลมครับ มาฮอดกันได้ข้าวบ่ดีเลย โอ้ ผมเฮ็ดอยู่นี่ ใช้เวลาหลายมื้อบ่เท่าใดครับแห้งเจ้าของเงินครับที่สำคัญน่ะนี่ต้องม้างเฮ็ดใหม่นี่ก็เสียเงินบ่แม่นน้อยอีก เสียดายกระท่อมเขาเด้ ที่จะได้นอนเว้นย่ำหอน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอุตส่าห์มาเฮ็ดซอย ที่สำคัญ ไปแล้วความทรงจำเขาอีละ ความทรงจำ หมอบกระแตแล้วเงื่อนหลังแรก เงื่อนหลังแรกหมอบกระแตละ
หมูเป็นแนวไหนนะหมู
ไว้คอกหมูกับไปเบิดแล้ววะ หมูใครแน่แต่ว่าให้เพิ่นไปเลี้ยงเบิดแล้วนะครับเหลืออยู่ตัวเดียว ไอ้แนมมาเห็นกระท่อมไอ้ใจบ่ดีเลยบ้านนี้แนมมาเห็นเอ้าโลงจอดรถไปไสวะ
ขี่รถขึ้นมาบ่เห็นรถเลย
ขี่รถมาบ่เห็นโลงจอดรถตื่นตกใจครับมาเบิ่งแล้ว คือขึดเลย แทงน้ำเฮา แข็งอยู่ทนอยู่บ่ไป
อยู่เฮือนหลังคุณบ่นี่ทีเอลทีเอลทีเอลอย่าพาน้องฟ้องไปไหมเนาะ
มามาลงมาออกมา โอ้กระท่อม ต้นกล้วยหักเบิดครับ พายุเพิ่งผ่านไป ประมาณสิบนาทีครับมันมา สิบนาทีเท่านั้น สร้างความเสียหายแบบ อยู่ในหมู่บ้านประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับ เพิ่ง
ม่วงร่นมากหลาย
ได้ข่าวจากผู้ใหญ่บ้าน ผมโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านว่าว่าเจ็ดแปดหลังได้รับแจ้งเคส คอกหมูเฮา ปลอดภัยครับสงสัยมันไปเป็นห้อมบ้านเฮาห้องว่าไปเป็นห้อมนะครับล่ม ไปช่วงแบบ มัน มันจะคือเขาแบบ คือเขาเป่า เป่าไขว่หมดนะครับ บาทเดียวนะ ก็ไปเลยครับ โอ้ต้นปักสีดาฮัก เบิด
ไฟคือเป็นอาหาร มาพี่เอลเฮ็ดหยังอยู่ลูก
ที่
พี่เอล
มากบ่
เอาเกิบน้องมาพี่
เช้ายังอยู่ตัวเดียว อันนั้นเอาไปให้อ้ายเลี้ยงนะครับ อันคู่หมูหน่อยเอาไปให้ปันสังโดดเลี้ยง
ต้นสีดากะฮะ สองต้นคุณตัวนี้ฮะ
อืม หักเบิดล่ะ เป็นใหม่กะ ต้นนี้ได้กินหมากอยู่แล้วนี่
พอมาไปหาเงินมาเฮ็ดมาสร้าง กลับมาแล้วเป็นจั่งซี้หมดแรง
สู้ไปนี่ละ
เบิ่งดู กำแพงอันเสาหัวก็ได้
โอ้ต้นนี้ได้กินหมากอยู่ได้ดกอยู่นะครับต้นนี้ สีดาเนี่ยก็ต้องได้กินหมาก
เที่ยวมาไวๆเถอะ
ต้นบักไฟคือเป็นแนวนี้เนาะต้นบักไฟเนี่ย บ่ได้น้ำบ่คือเป็นอย่างไร คือเป็นใหม่ๆครับเป็น พายุบ่คือตั้งมั่ง ฮะ พายุพายุหรือตั้งมั่งมัน พายุบ่คือมั่งมัน ว่า ตีลังกาเลย เอาย่อคือกันแล้วลงจอดรถข่อย ต้องปิ้นท่อเลยครับ หาเงินมาสั่ง กลับมาได้ ลงจอดรถพัง
เบิ่งดูเสาหัว
ฮะ
เสาหัวมัน ยุ้ยเบิดละ
โอ้เบียกไหลตัวนี้กลับมากอะ หลายเติบเลยล่ะ
พาน้องยังวะพี่
มายังมาพี่มาลูกมา ที่ อันนี้หมูอุดบ่อะไรเห็นหมูอุดบ่กล้าบ่
ไปใส่เบิด
เอาหมูไปให้เพิ่นเอาไปให้ ลุงรวยเด้อลูกเอาให้ลุงรวยกับปูโหลดเลี้ยง
อ้อหนักสีดาน้อย
นะพี่ยังมาพี่มาเร็ว
พ่อยังอยู่กองอยู่ทาง
อืม
เที่ยว
โอ้ขาใหญ่บ่
เที่ยว
จักรยานบักลาถือครับบ่ มันยังบ่สุกมันยังบ่สุกมา
จักรยาน จักรยานเราก็คือค่ะ
จักรยานบักลาถือครับบ่จักรยานที่เอาก็ถือครับบ่ โอ้พังเลยบ่
ทางเนี้ย
พังเลย
งำงำ
อืม
งำ
กลับมากับ หาเบียกให้พ่อแล้วเนาะ นะรู้ไหม
ไปที่ปะ โอ้โหพ่อ
ยังสำรวจความเสียหายกันครับ
อะไร
ตอนนี้ก็เห็ดหลายมองอยู่นะครับ หลายแนวเห็ดเลยครับกลับมานี่ก็
อุ้มแน่
ครับ
อุ้มอุ้มแน่น้องบอก
ครับครับอุ้มตัวไหนย่างเอาไหม แววตาน้องปิน เสียเสียใจแล้วครับท่อแล้วครับ
พ่อพ่อ
กระท่อมพังแน่ ลงจอดรถแน่ หลายมองนะครับต้องได้เสียเงินเฮ็ด
ผักม่วง
ครับ มาลูกวะ ก็จะได้ เงินได้ทองมาเฮ็ด ตะละบาท กลับมามาเห็นจังซี่นะโอ้ เสียกำลังใจจักหน่อยครับ นะ นี่คือความทรงจำของผม ที่เก็บ พากันเฮ็ดไว้ เปลี่ยนไผ่หญ้าให้เพิ่น ไว้ถ้านอนเว้น ให้พักผ่อน ตอนนี้ก็ คงจะได้ลื้อแล้วครับสภาพนี้ ปิดตำนานละสามสี่ปี อยู่นี่มาสองปีนะครับกับลูก ฝนตกแจนั่นลบไปแจนี่ ดีที่ช่วงอยู่พายุมาตะกี้เนี่ยบ่เป็นจังซี่นะครับอาจารย์ก็คือจิ เจ็บพร้อม แล้วก็โล่งจอดรถเฮาก็ดีที่ ยังดีที่ยังในความโชคร้ายยังมีความโชคดีตรงที่ว่าเฮาบ่ได้อยู่ คันเฮาอยู่เฮาจอดรถอยู่หั่นน่ะ คิดว่าเกิดหยังขึ้น รถเฮาก็มุนอีก ซ่อมรถอีก เอกเขาทอ
ปลาเฮือนก็เปิด
เอกเขาทอแท้ครับ สู้ๆอีละ หึ ยังก็
มาเด้อมาเด้อ ฝาเฮือนทางบุญน่ะเปิดอันนึง
เปิดวะ อืม ไปหาเจอยัง เจ้าของ เปิดเงื่อนเก็บบังยูเขาแล้วกัน เพิ่งเดินทางมาหอดนะครับมาจากลาวของยังไม่ได้ขนลงเลย เดี๋ยวจะไล่เคลียร์ไปเทละอย่าง เก็บ ไผ่หญ้าเนี่ยก็มั่งออก ลงจอดรถก็คงต้อง ลื้อครับ ไปจะกี่เริ่มจะเค็ดจังก้อนตอนนี้ ที่แน่ๆคือเราต้องเก็บมองเขารับเขานอนแล้วกันมาแรง ตอนนี้มันจะคำละ
นี่ จุบแน่เนาะ
ไปจุบแม่นะลูกไปเติมพลังให้แม่นะลูก
จุบแน่เนาะ
เติมพลังให้แม่นะลูก
นี่
เติมพลังให้แม่แม่จุบแม่แม่
จุบแน่เนาะ มาแหงแน่เนาะมาแหงแน่เนาะ
โอ้แห้งเติบครับ สามารถพัดเหล้าตากผ้าที่เป็นเล็กเนี่ย กระเด็นออกมาหอดพี่ได้เนี่ย เหล้าบ่แม่นเหล้าอันนี้นะครับเหล้าผมเชื่อมเองเป็น เหล้าเล็กที่ผมเชื่อมนักอยู่เลยครับนะพัดมาหอดพี่ กูนะ สามารถเอาหลังคาโล่งรถ ลงได้เนี่ย ที่ในบ้านเจ็ดแปดหลัง สู้ๆ ต่อไปให้กำลังใจตัวเอง ไปเปิดบ้านเก็บ ห้องนอนสักก้อนนี่ละ จังไรเก็บมันเทละอย่าง
โน่เด้อโน่เด้อ